กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิด launcher เกมเพื่อให้เกมมันเสถียรขึ้นนะ สำหรับคนที่เจอปัญหา FPS drop หรือกระตุกเป็นช่วงๆนะ ก็ ทำตามนี้เลยครับ คลิกขวาที่ Desktop แล้วก็ คำว่า New ไปสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า Tag Document เนี่ยครับ ไฟล์นี้เลย ให้เรา rename เปลี่ยนชื่อ เป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ แต่นามสกุลไฟล์เนี่ย ต้องเป็น .bat เท่านั้นนะฮะ ต้องเป็น .bat เท่านั้น เสร็จแล้วเรา enter แล้วกด yes เห็นไหมครับ ไฟล์มันจะเป็นหน้าแบบนี้แหละ จะเป็นรูปฟันเฟืองอย่างนี้แหละ ให้เรากด คลิกขวา edit มันก็จะเป็นหน้าให้เรา เขียนคำสั่งลงไป คำสั่งนี้ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ก๊อปตามผมไปเลยผมขี้เกียจอธิบายอ่ะ มันคือการเปิดไฟล์ด้วย ด้วยคำสั่งของเรา ผ่านการเคลียร์ขยะในไฟล์ temp แล้วก็ลบ แล้วก็เปิดด้วย launcher บรรทัดเนี้ยครับ ให้เพื่อนๆ ไปดูหน้าเดสก์ท็อปของเรานะฮะ หน้าเดสก์ท็อป แล้วหา launcher Pearl Abyss ให้เราคลิกขวา แล้วก็ดูที่ target นะฮะ target นะครับ ให้เราคลุมดำทั้งหมดเลย แล้วเราก็ copy มานะครับ copy มาฮะ ปิดไปเลยครับ แล้วมาหน้าไฟล์ที่เราสร้างไว้ ให้เราก๊อป มาวางตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ให้เราลบ เครื่องหมายวงเล็บอะหรือว่าลูกน้ำบนอะไรผมรู้ว่า ลบออกไปเลยสองข้าง ใช่ไหม แล้ว หลังคำว่า slash เนี่ย บรรทัดเนี้ย ของเพื่อนๆอะเวลาของเป็นตัวไหนเนี่ยให้กด copy คลุมดำทั้งหมดแล้วกด Ctrl X Ctrl X นะครับ Ctrl X เขาจะหายไป แล้วเรามาใส่วงเล็บตรงนี้ ใส่ข้างหลังวงเล็บตรงนี้ Ctrl V ปรับ แค่นี้แหละครับ ของเพื่อนๆ ของไฟล์ของใครอยู่ไหนมันก็จะ เราก็กดแค่คลิกขวาดูนะครับ แล้ว copy มาวางตรงนี้ ทำแบบตามวิธีเนี้ย แล้วเรากด save ปุ๊บ ออกได้เลยครับ แล้วเวลาเราเข้าเกมครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะมา launcher มันจะส่งไป launcher ตัวเกมเราเลย โอเคนะครับผม